มาตามกันต่อนะคะ กับปฏิทินหลวงพ่อรวยนะคะทุกคน งวดที่แล้วที่แอดมินจับให้62ทุกคน เข้าอีกแล้วนะคะ บอกแล้วว่ามันจะไม่เข้างวดหนึ่งแล้วก็จะมาเข้าอีกทุกคน สำหรับงวดวันที่1ตุลาเรามาตามต่อกันเลยนะคะทุกคนFC ขอมาแอดมินก็จัดให้เลยนะคะทุกคนชุดตัวเลขปฏิทินงวดวันที่1ตุลาทุกคน ชุดตัวเลขที่เห็นแอดมินเห็นเป็น0748ชุดตัวเลขนะคะแอดมินจับให้0 7 4 7 4 8 8นะคะ ตัวเลข3ตัวนะคะ แล้วก็ชุดตัวเลข2ตัวนะคะ0 7 7 4 4 8 0 7 7 4 4 8ทุกคน เน้นให้ตัวเดียว ตัวเน้น47ไปเลยทุกคนงวดนี้47 48แอดมินชอบ47ชอบ47เน้น47ไปทุกคนงวดนี้ ถ้า3ตัวไป047 074เน้นให้แค่นี้เลยทุกคนสำหรับปฏิทินหลวงพ่อรวยนะคะงวดของวันที่1ตุลาคม2567นะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูข้ามงวดของวันที่16ตุลาทุกคน ก็จะเป็นชุดตัวเลขนี้เลย1580ให้ดูข้ามงวดนะคะเผื่อใครอยากตามข้ามงวด แต่ว่าชุดตัวเลขสวยมากงวดนี้47ทุกคน47กับ48สวยมากเลขงวดนี้ นะคะเก็บไว้ดูเป็นแนวทางนะคะสำหรับงวดนี้เอาไปเป็นแนวทางก่อนนะคะเดี๋ยว ก็รอรวบรวมอีกหลายๆ ฉบับหลายๆสำนักหลายๆเลขแล้วก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งงวดนี้มาไวก็ให้ไวเลยทุกคน FC ขอมาขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ